เดี๋ยวกัน ดูคลิปวิดีโอกัน ดูคลิปวิดีโอ เหมือนเวลาคลิปวิดีโออะ เมื่อใดจะได้ เดี๋ยวก็ลบเลยนะเนี่ย เอ้า วาย ถ่ายคลิปวิดีโอ
อย่าโวยวายมิ ที่ตกกระบาลฉีกเลย บัตรธรรมนั้น
การปฏิบัติธรรมนั้น มีความเข้มแข็ง
รักษาศีล
มีการรักษาศีล
มารักษาศีลด้วยกัน
ด้วย
นี้แม่ชีอุบาสกอุบาสิกา
เป็ นรักษาปฏิบัติธรรมของ เราที่สุดของปัตตเพศ ละพวก ญาติโยมเข้ามา บวชชีจึงได้ติดตามของ แม่ชีผู้นี้ เลย มีสติปัญญาในการ เดินจงกรม ขอบคุณครับ
มันน้องน้อยนะหยิบตรงนี้แล้ว
ผึ้งหลวงไม่มี
ถ้าเกิด
ขนาดใหญ่
มันไม่ถึงดินมันไม่สง่า
ผมจะแสดงให้เป็นสารคดี ในประจำวัน
ไปใกล้ๆเลยแล้วทำสารคดีอ่ะบอกด้วยนั้นบอกเล่าเรื่องราวด้วย
นี่คือผึ้งหลวง
นี่คือผึ้งหลวง แต่ต่อยไม่ธรรมดา
ดูความสนุก
นะครับ
โค้มไม้หัก
อุ้ยถ้าเกิดถ่ายอย่างนี้มันต้องมีเสียงรบกวนอยู่ดีอ่ะมึงจะถ่ายไปทำไมอ่ะมึงถ่ายรูปดีกว่า
มัน ต่อยไม่ธรรมดามันจะต่อยหึง
เออ เอาไป present ก็ได้เป็นรูป
ขั้น
นี่ครับคือทางเข้าครับ
ละ เต็ม
ตัวนี้
ใครที่เสร็จแล้วไปที่อื่น
ปะ
พัง
ต่อ
ครับ
ผมเริ่ม
โอ้ไปแฮม
ในนี้มีหอระฆังที่สวยงามมีที่ล้างบาตร พระหรือเณรทุกคนต้องมีบาตรต้อง มีอุปกรณ์ให้ครบ สวัสดีครับธรรมะสวัสดีครับในวัดพนมพนาวาส
เอาพูดเลย
นั่งให้มันเลย การปฏิบัติธรรมเป็นสิ่งที่ดีมึงจะถ่ายกู
ถ่ายคลิปวิดีโอ
คืออะไรบ้าง
ถ่ายวิดีโอทำ
อ่ะ
มึง
สารคดีถ่ายลงที่ละเงียบ
สารคดีเลย
แล้ว ไอ้ยะ การถ่ายปฏิบัติธรรมถือว่าเป็นสิ่งที่ดี จนเขาเล่าลือมากัน
ค่ะถ่ายวิดีโอทำสารคดี
ทั่ว ที่ เหมาะสมกับคนไทย
ส่งหลวงพี่
ที่สุด ล่าสุดของประเทศการปฏิบัติธรรมถือว่าเป็นสิ่งที่ดีของคนไทยของเราทุกคน
เขา
ถ้า นั่งสมาธิจะมี
ถ้า ที่
สติปัญญาของ
เรามาปฏิบัติธรรมจะ
ลับ สายลับ
ทำให้
ของผม
ศาสนาเราไม่เสื่อมเสีย
ชื่อว่า มิ
มีแต่เป็นคนเถิดและท่านว่า
ค นทั้งนั้นก็มาบูชากัน
แล้ว จะมีพระศรัทธาหลงเหลือ
หรือว่ามาสวดมนต์กันก็ได้
และ
ก็เหมือนการทำบุญให้แต่กัน
มีพระทรง มีเพชรมีพลอยนานา
แต่เราต้องรักษาศีลให้เหมาะสมกับ ศีล10
เสร็จยัง
ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ พอมีของที่หลากหลายที่
เป็นต้นสาระ ที่พระพุทธเจ้าเกิด
เขามาบูชากัน
พระพุทธเจ้าก็
ก็คือ ที่นี่คือที่ฉันเป็นของสามเณรและพระและแม่ชีและโยมมาถวายทาน
เลยต้องออก นี่ คือที่ฉัน เพล
การ
ของ
ขอ
พระของสามเณร
งพระ
ที่ชื่ออุบาสกอุบาสิกา
อุบาสกอุบาสิกของประดับ
เป็น หอที่ดี
ของ เราที่สุดของ
มีพระพุทธเจ้า
เป็น ที่ฉันเป็นที่น่าอัศจรรย์ที่สุดของ
มีอัศจรรย์ที่สุด
วัดพนมมหา
มีสิ่งสวยงามมากมาย
นวาส นี่คือรูปภาพแห่งพระพุทธเจ้าของผม ผมจะ มันมีศีลว่า หนึ่ง ห้ามฆ่าสัตว์
ของห้าม
สองห้ามลักทรัพย์
ถามไม่ประพฤติผิดในกาม
สามไม่เอาเงินใช้กัน
สี่
สี่
ไม่
ไม่
พูดปด
ห้า
ไม่ดื่มสุรา
ไม่ดื่มสุรา
สวัสดีธรรมะสวัสดี
สวัสดี ครับ ในนี้มีเรื่องราวต่างๆที่เป็น ของธรรมเยอะแยะ สวัสดีครับ
ที่พระพุทธเจ้าเกิดและนี่คือห้องสาระที่พระพุทธเจ้ามาบวชและตรัสรู้ และมาปฏิบัติธรรม มีศีล มาถือศีล นี่คือลูกสาระ ที่ ของนะครับ นี่คือพื้นของ ห้องสาระนี่คือต้น นี่นะครับเป็นสิ่งที่ดีและวัดไหนไม่มีจะเสียใจ ที่วัดที่ มีต้นที่พระพุทธเจ้าเกิด
สวัสดีครับ ที่อันนี้ คือต้นที่ใหญ่ที่สุดของ
ต้นกล้วยไม้เหรอ
วัดพนมมหานวาส ขอบคุณครับ สวัสดีครับต้นนี้คือต้นดอกอัญชัน เอามาตำแล้วก็เอามาให้เด็กทาคิ้ว แล้วก็ อันนี้ สมุนไพรดอกไม้ของ ดอกอัญชัน ชื่อว่าดอกอัญชัน จะรักษาคิ้วให้เรา ขึ้นได้ ขอบคุณครับสวัสดี